การบอกความหมายของชื่อตัวละครทั้งสองตัวจากทาง Official โดยตรงเนี่ย แปลว่าทาง Official เนี่ยเขาต้องการเล่นอะไรกับความหมายของชื่อตัวละคร 2 ตัวนี้หรือเปล่านะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าความหมายของชื่อตัวละครอาเคมิโฮมุระแปลว่าไฟนั่นเอง เพราะว่าในไทม์ไลน์แรกเนี่ยตัวมาโดกะได้ไปคุยนะแล้วก็บอกว่าอุ้ยไหนๆชื่อโฮมุระจังก็เท่ขนาดนี้แท้ๆโฮมุระจังก็ลองทำตัวให้เท่เหมือนชื่อตัวเองดูสินั่นคือจุดแรก แล้วพอตอนหลังในตอน EP แรกนะคะ เขาก็ได้เอาส่วนนี้มาเล่นอีกก็คือตอนที่1เนี่ยมาโดกะได้เอ่ยชมชื่อของโฮมุระไปนะคะ ซึ่งนั่นเนี่ยทำให้โฮมุระโมโหไม่ใช่เพราะว่าเขาเกลียดมาโดกะ แต่เป็นเพราะว่าในไทม์ไลน์ตอนนั้นที่มาโดกะชมเขาเนี่ยแปลว่ามาโดกะทำพันธสัญญาไปแล้ว ยิ่งทำให้โฮมุระเนี่ยรู้สึกเครียดแค้นใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมตัวเองถึงไม่สามารถช่วยมาโดกะได้ทั้งๆที่ตัวเองก็มีความสามารถที่พอประมาณอยู่นะ มีทั้งเวทหยุดเวลาแต่ก็ยังไม่สามารถช่วยมาโดกะจากการทำพันธสัญญากับคิวเบได้นะคะ ในขณะที่อากิมาบายุนะคะ ชื่อของเธอเนี่ยมีความหมายว่าแสงสว่างนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งตอนแรกนะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เรานะคะ อันนี้ของเราคนเดียวนะ เราอะมาเล่นในเกม Magia Extra แล้วเราก็รู้ว่าเนี่ย Scene Zero เนี่ยมันเคยอยู่ใน Magia Record มาก่อนแล้ว แต่ตอนนั้นเราไม่ได้เล่น เราแค่หาข้อมูลเฉยๆ แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยโหลดเกม Magia Record เวอร์ชันที่เป็นญี่ปุ่นไม่ได้ตอนนั้น เราก็เลยมารอเล่นใน Magia Extra รอบนี้แทน แล้วก็ทำให้ได้รู้ว่าเนี่ยมันมีการเปิดเผยความหมายของชื่อมาบายุกันโต้งๆเลยนะคะ ว่าเอ๊ะความหมายของชื่อตัวละครตัวนี้เนี่ยแปลว่าแสงสว่าง ซึ่งโฮมุระแปลว่าไฟ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะแปลว่าทั้งสองคนนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้สองคนนี้เลยได้มาสนิทกันในไทม์ไลน์นี้หรือเปล่า ซึ่งมาบายุนะคะ ความปรารถนาของเธอเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับแสงนั่นเอง เพราะฉะนั้นความสามารถของเธอเลยกลายเป็นล่องหนนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่สามารถมองเห็นเธอได้ แล้วเธอเนี่ยก็เป็นคนเดียวนะคะ ที่ไม่สามารถถูกโฮมุระหยุดเวลาได้ ก็เลยแอบรู้สึกว่ามันเป็นขั้วตรงข้ามที่เหมือนอยากจะเข้ามาร่วมมือกันเพื่อสร้างปาฏิหาริย์นั่นเองค่ะทุกคน แล้วตัวอากิมาบายุนะคะ ก็เคยพูดไว้ครั้งหนึ่งตอนที่เราเล่นนะคะ ไม่แน่ใจว่าฟิล์ม2ฟิล์ม3เขาเคยพูดว่าอ๋องั้นชื่อฉันก็แปลว่าแสงสว่างด้วยนี่นะ เหมือนแบบตั้งใจบอกคนดูว่าเอ้ยต้องการให้รู้นะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าบอกทำไมเรมุนิมิกิเรตะฮิคาริวะท่อนนี้นะคะเป็นท่อนที่บอกว่าแสงสว่างหายไปพร้อมกับเปลวเพลิง สิ่งนี้นะคะอาจนำมาสู่เหตุการณ์ในภาพต่อไปนี้ค่ะทุกคน ซึ่งในไทม์ไลน์ที่เป็น Scene Zero นะคะ ทุกคนก็เป็นไทม์ไลน์ที่โฮมุระเนี่ยได้เรียกชื่อเล่นของคนอื่นนอกจากมาโดกะนะคะ ก็คือเขาเรียกมาบายุด้วยคำว่ามาบายุเลยนะ ไม่ได้เรียกว่าคุณอากิด้วยนะ เพราะว่าขนาดมาโดกะเจอคุณอากิด้วยความไม่รู้จักไง มาโดกะยังเรียกมาบายุว่าคุณอากิเลย ในขณะที่โฮมุระเนี่ยไว้ใจมาบายุไปแล้วทั้งใจนะคะ เพราะว่ามาบายุเนี่ยได้เสี่ยงชีวิตช่วยเขาจนตัวเองตายนะคะ โฮมุระก็เลยยอมที่จะเรียกชื่อเล่น แล้วก็บอกว่าฉันเชื่อใจเธอนะ มาบายุ